ปิยาวัจจโก ตัง เจ้า จากได้ ไกล พา สา นุสิทธิ์และสภา ผู้มองมนเศร้า อะไร หา ตั้งเจ้า จากได้จีบไม่ไฟ แดง ลาก่อนตั้งนา ศาสนา ที่ไว้ บ่ใจง่าย แน่ กำหากมาแสง ก่อนนะเจ้า ลา พนอนเจ้า ที่เคยก้มเก้ากราบปูจา แม้นว่าได้ประมาท ด้วยกายและวาจา มโน มนา พิควรแบบเบา ขอดวงวิญญาณตั้งเจ้า โต โปรดคุณ นา ขอตั้งเจ้าอย่าได้ห่วงหา ตามบุญที่ได้ปั๊มเป็นปี หลายสิบปีดังอัน เธอได้เสวยสุขนั้น คือพระนิพพา นเถิด อะหังวันตามิสีลังสาขมัทเมพันเต สาธุสาธุโอกาสาคาแต่สลิลาลังและจิตวิญญาณของท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ปิยาวัจโกเจ้าบัดนี้โอกาสพิเศษได้มาเถิงท่านพระอาจารย์จะได้กากาดแก้วไปจากอาวาสพระนอนขอนมวลสันธานแห่งห้องแก้วกว้างไปตามความจริงแห่งโลกตามที่เศร้าโศกเสมอกันบัดนี้คณะศิษย์และศรัทธาต่างหลายจุตนจุองค์จึงได้ตกแต่งน้อมมายังตู้เตียนเข้าตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยเพื่อจะขอขมาและขออาราธนาจิตดวงวิญญาณของท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ปิยาวัจโกเจ้าหากว่ามีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำไปบ่สมเพิงควรล่วงล้ำหากด้วยมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันบ่ดีบ่งามบ่เศร้าเข้าเขตพระมาจึงจะขอขมาลาโทษขอจะได้เป็นอโหสิกรรม ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นนิวรธรรมอันบ่ดีบ่งามขีดขานขอ ภาลนาบุญงามกุศลที่ได้ทำมาท่านจุมบานโด น นำเอาดวงวิญญาณของท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ปิยวจโกเจ้าได้ไปเกิดที่พระเสริฐหนอเมืองบนอย่าได้อะไรหลงอยู่เฝ้า อาวาสนิเวตนา ขอดวงวิญญาณตั้นเจ้าสู่ห้องพระนิพพานเถิ ม บัดนี้เก้าขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ประสิทธิ์กิติยาโน ท่านเจ้าวาดวัดพระนอนขอนม่วง ตนเป็นเก้าเป็นตัวแทนอุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุสามเณรของวัดพระนอนขอนม่วงตนมีน้ำข้าวเบ้งส้มปล่อยจะได้คว่ำขันยังเบื้องหน้าปราสาทเข้าขอนิมนต์ครับ นะขอดวงวิญญาณ ของท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ปิญญวัจโก สุทธินุ้ย ได้อนุญาตโทษโปรดอโหสิกรรม แก่คณะสงฆ์เมืองแม่ริม คณะสงฆ์ตำบลดอนแก้ว คณะสงฆ์วัดพระนอนขอนม่วง ขอท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ปิยวัจโกได้ปงวัดปงวา ปงกุฏิปงยังวิหารศาลาบาท ปงเกาไม้เกาตอกส้มซุกที่ท่านอาจารย์ได้เคยปลูกเคยฝังไว้เพื่อเป็นของสาทาน ปงผู้คนอยู่ไปหลังได้สืบวัดแตนวา ขออย่าเพื่อได้เป็นบาปเป็นกรรมแก่พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาคณะสัทธาพ่อขาวแม่ขาวตีจองห้องวัด ว่านอนขอนม่วงแห่งนี้เราจะได้วันตาน้อยหนึ่งครั้งโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเน้อ วันตา มิพันเตสัพพังอาปาลาทัง
ธรรมาทามิ
มยังกาตังปุญญัง
สา
มินา นุโมติตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังคา บังสาธุสาธุอนุโมทามิ